โยมาอยู่กันในเกม ROGUE Company กันอีกแล้ว นะครับผมโอเคครับผมวันนี้จะมาลุยโหมด Quick Play กันเหมือนเดิม นะครับผมก็ เล่นในโหมด Wingman มาเมื่อวานปวดหัวเลยกูไอสัตว์ โอเคมาลุยโหมด Quick Play กันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันว่าจะเล่นว่าจะได้โหมดไหนแล้วก็เล่นตัวไหนครับผม จัดไป มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมอยู่กันในโหมด Skirmish ก็เป็นโหมดที่ต้องยิงกัน50ตัวคล้ายๆโหมด 6v6 นั่นแหละแต่นี้มันเป็น 4-4 ครับผมแล้วก็ยิงแค่50ตัวโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนซาฮาราละกันวันนี้ ไป นี่นะครับโหมด Skirmish ก็คือง่ายๆเหมือนโหมด 6v6 เลย
Eliminate the enemy to win.
จบราวเดียวเหมือนกันครับผม50ตัวคนน้อย คน4คนนะครับก็ถือว่าน้อยหรือเปล่า ถือว่าน้อยก็ได้ ถ้ามันจำเป็นผมยิงไปก่อนครับผม โอ้โห ยิงโดรนไม่โดนใครเลย สวยเพื่อน โอ้โห jump scare กูอีกละ แม่ง คือผมโผล่ไปพอดีแล้วมันแบบ มันมาพอดีไง โอเคเอ้ยตาย ปืนนี้ก็ยิงยากอยู่นะผมบอกตรง เกินไป เกินไปเด็กๆโอเค เดี๋ยวผมอ้อมหลังไปยิงเด็กๆหน่อย เด็กๆตัวไหนยิงผมเมื่อกี้ สวย มาครับผมได้มาเท่าไหร่ละ3ละ20ตัวไม่รู้จะโอ้โหยากอยู่นะ15พอเพราะว่ามันยิงแค่50ตัวก็จบละ15ตัวครับผมภารกิจตั้งไว้โอเค ไม่มีคนเลยเหรอมีละมึงใจยิงหาพ่องกูสาดักอยู่ โอ้โหเสียของที่จริงผมได้2เลยนะ ผมอุตส่าห์ดักไว้ครับผม พวกเชี่ยพวกนี้ครับผมมาทำผมเสียของ ทำผมเสียของและหมองมน รอ ไอตัวไหนยิงผมโอ้โห แย่งดีนะ แย่งเก่งนะ สวย แย่งเก่งดีครับผมแบบนี้แหละ คนไทยเขาทำกัน คนไทยเขาไม่ทำกัน พวกฝรั่งมันทำ โอเคได้มา5แล้วอีก10ตัว โอเคผมได้ยินเสียงแถวนี้วะ โห มึงก็คมจัด คมจัดเลยนะหน้าศาสตร์ คมจัดเลยนะหน้าศาสตร์โอเคตาย โอเคได้มา7ครับผมกระสุนใส่ช้าจังวะ ยิงมัน เอาตัวนี้ตายยังโอเค เจอแล้วด้านหลังหมดครับผมทีมมัน น่าจะมาทางนี้เอาไปยิงโดรนไปก่อนครับผม เอามา1 เมตร เอามา1 เมตร สวย ได้มา9เสียงคนอยู่ตรงนี้วะ มาเป็นตัว โอเคได้มา10มาเป็นตัววัวควาย มา11โอ้โหมาเป็นตัวอีกละ มาเป็นตัวอีกแล้วโอเค12 11 12ครับผม ก็มา โห โหดจังวะกู ตาย13อ๋อโหไม่ได้วะ โดนแย่งครับผม โดนแย่งแม่งมัน try 14โอ้โหเอ้ย ไม่ต้องช่วยก็ได้นะ เกรงใจจัดช่วยแบบนี้ ช่วยแย่งครับผม สกอร์12ยังไม่ขยับ แต่ผมตั้งไว้10เอ้ย over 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 overboard 14โอเค ไป14ยิงจนกระสุนจะหมดครับผมยังไม่ร่วงเลยกู15มาแล้ว กระสุนจะหมดจริงๆอันนี้ไม่ได้ติงนาง มันมา16ไหมโอ้16ไม่ได้ครับผม โอเคผมมาตรงนี้ดีกว่าโดรนผมก็พร้อมละ ไอตัวนี้ชอบโยนน้ำพิษครับผมพิชิตชัย กระสุนเหลือ14ว่ะ แต่โอ้โหเอ้ย16ตังมี50,000ครับผมช้อปปิ้งกันแบบว่ามัน
Victory.
โอเคซื้อมาให้หมด โหมันจัด วันนี้ พระเจ้าเข้าล่างครับผมยิงกันมันเกิน แต่ทีมดูเหมือนจะไม่ค่อยชนะเลยนะ อุ๊ยอย่ายิงโอ้โห ได้เลยตังมี17,000ครับผมช็อปมา ช็อปรัวครับผมเพราะว่าเรามันคนชัวร์ โอเคไป ทีมกูดุมเหมือนไม่ค่อยชนะโอ้โห timing มันดีว่ะ หลังจากนั้นกูก็ยิงไม่ได้อีกเลยหรือเปล่า แต่15ตัวเนี่ยถึงละ16ละ เชี่ยเอ้ย เอาไปเอาโดรนกูไปรับประทาน สวย ตัวหนึ่งก็ต้องใช้ครับผมโดรน เพราะว่ามันต้องตะโกน อารมณ์มาก อารมณ์มากเธอละพี่ โอ้มันปานี่ตั้งไว้ครับผม อย่าตาม ตามกูจัง โอ้โหเพื่อน ไอตัวนี้ก็กดแต่หลังผมครับผมโคตรเหมาะสมอะ โอเคเอาให้ถึง50ตัวเราต้องชนะดิวะ โดรนผมยัง cooldown ไม่เสร็จว่ะ ปาระเบิดกระเด้งกระดอนไปปายังไงดีวะปาอย่างนี้แล้วกัน อุ๊ยยาโอ้โหโดนตาย เพื่อนผมครับผมโชว์ความเหมาะสมแล้วไง ดูดิผมยิงขนาดนี้เกมยังตึงอ่ะ คุณก็ลองคิดแบบทะลึ่งทะลึ่งดู คิดแบบทะลึ่งดูโอ้โหไม่ตายเลย ทีมเขาช่วยกันจริงดีครับผมแต่ทีมผม พอเลือดศัตรูเหลือหนึ่งทีมผมจะมา แต่พอเลือดศัตรูเต็มร้อยทีมผมจะหายครับผมเข้าไปในกลีบเมฆ โคตรเยกคิดดู โคตรเยกโคตรโยกอ่ะ มันเกิน ได้เลยนะถ้าจะวัด ไอ้พวกหน้าสัตว์ หัวหน้าสัตว์นี้มันยังอยู่ปะวะ แต่ผมคนกล้าอยู่แล้วครับผม มันปาไว้ตรงไหนวะนี่ไง เอาไป คนเดียวกูก็ยัดโดรนครับผม ที่จริงโดรนนี่ต้องยัดสัก 3-4 คนนะครับผมมันจะได้แบบดีๆอุ๊ย ตัวนี้ก็ยิงผมหลายครั้งเหมือนกัน อย่าทะลึ่ง โอเคยัดอะดรีนาลีนไปเลยดีกว่า เจอครับผมไอตัวนี้มัน แกงปลาแกงปลาโอเค เนียนมากไหมพี่ เนียนมากไหมพี่อีกตัว มันยังอยู่นะน่าโอ้โหทีมกู โอเค โอ้ผมบรรเลงคนเดียวเลยว่ะ บรรเลงคนเดียวครับผม โอ้โคตรมัน โคตรมันพอบรรเลงโอ้โหนี่ไงเลือดเหลือหนึ่งทีมผมจะโผล่ พอเลือดศัตรูเต็มร้อยครับผมทีมผมจะหายเข้าไปในกลีบเมฆ มันเลงคนเดียวครับผมโอ้โห มันจัด ตังรวยครับผมตังรวยเลยอ่ะดูดิ ผมซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าอีก2ตัวจบเกม ปิดเกมดิ อย่าไปยื้อครับผมอย่าไปยื้อยุด อย่าไปยื้อยุดฉุดกระชาก ไอ้รากหมาอย่ายิงโอ้โห ทำไปทำมาแพ้เชื่อเปล่า เชื่อเปล่า Believe in me โอเคผมเจอ แล้วไงเมเจอร์โอ้โห ชุบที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  โอเคสวย
CPR.
ไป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 เข้าไป
One kill.
โอเคสวย27ตัวครับผมเล่นกัน50ผมยิง27คือคิดดูกันดูเล่นๆนี่28โอเค โอ้โหวันนี้พระเจ้าเข้าล่างว่ะโหดเกิน ดูดิ27ตัวนะครับ50ตัวผมยิงเกินครึ่งอ่ะประมาณนี้ละกัน เจอกันคลิปหน้าไปละ